ทุกปัญหามีทางออกเพียงแค่บอกสถานีร้องทุกข์สถานีร้องทุกข์เสาร์นี้โชเฟอร์รถตู้โดยสารสาธารณะกรุงเทพปริมณฑลขอให้รัฐบาลพิจารณาพักหนี้ให้ค่ะ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้พวกเขาค่ะเนื่องจากว่าได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ลูกค้าที่เคยขึ้นกันเยอะๆตอนนี้หายหมดเลยค่ะ วินรถตู้โดยสารอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตปกติแล้วจะมีผู้โดยสารใช้บริการอย่างหนาแน่นค่ะแม้จะไม่ใช่ชั่วโมงเร่งด่วนแต่ว่าตอนนี้กลับเงียบเหงาผิดหูผิดตานะคะคนขับรถตู้คนนี้บอกว่าขับรถตู้มานานหลายปีแล้วสถานการณ์ตอนนี้ถือว่าวิกฤตที่สุดก่อนหน้านี้ค่ะรถจะออกทุกๆสิบนาทีและมีผู้โดยสารเต็มคันรถสิบสามที่นั่งแต่ว่าตอนนี้แทบจะไม่ต้องกังวลเรื่องการเว้นระยะห่างแล้วค่ะเพราะว่าบางเที่ยวมีผู้โดยสารเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง คนบางเที่ยวไม่มีผู้โดยสารเลยต้องวิ่งรถเปล่าๆแทนค่ะ ซึ่งรถตู้โดยสารหนึ่งคันนะคะจะต้องจ่ายค่าเช่าต่อเดือนไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่หมื่น บาทเป็นค่างวด สองหมื่นห้าพัน บาทค่าก๊าซนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่าน้ำมัน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนี่ยังไม่นับรวมค่านายท่าค่าที่จอดรถค่าตอบแทนขสมกและอื่นๆจิปาถะอีกมากมายพวกพี่ๆโชเฟอร์จึงต้องการให้รัฐบาลช่วยเหลือนะคะด้วยการพักชำระค่างวดรถอย่างน้อย สามถึงหก เดือนเพราะว่าตอนนี้ไม่มีเงินจ่ายกันแล้วหากให้ทนรอมาตรการนานกว่านี้มีหวังค่ะพวกเขาจะต้องเลิกอาชีพนี้เป็นแน่ค่ะ ล่าสุดค่ะพี่ๆโชเฟอร์เขาลงชื่อร่วมกันในนามสมาคมรถตู้โดยสารสาธารณะกรุงเทพปริมณฑลนะคะเพื่อยื่นหนังสือต่อผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ศูนย์ดำรงธรรมสำนักนายกแล้วค่ะและพี่ๆเขาฝากมาบอกนะคะว่าหวังว่าจะได้รับการช่วยเหลือในเร็ววันนี้นะคะ ผู้ประกอบการรถแห่ค่ะเขาก็แห่กันไปขอความช่วยเหลือจากผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเนื่องจากว่าพวกเขาตอนนี้บอกว่าไม่สามารถออกไปจัดงานได้เลยนะคะเนื่องจากว่ามาตรการที่คุมเข้มของทางจังหวัดจึงขอให้ทางจังหวัดช่วยผ่อนปรนให้เป็นการพิเศษค่ะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่ผู้ประกอบการรถแห่ถูกยกเลิกจ้างงานอย่างกระทันหันเพราะว่าก่อนหน้านี้พวกเขาก็ถูกยกเลิกแบบนี้ในการระบาดของโควิด สิบเก้า ในระลอกแรกกันไปแล้วยิ่งทำให้รอบนี้พวกเขานั้นเจ็บหนักไม่มีเงินจุนเจือพนักงานภายในวงพี่สุวิทย์ภาคบัวผู้ประกอบการรถแห่บอกว่าถูกยกเลิกงานทั้งหมดทั้งงานแสดงงานเวทีเครื่องเสียงหมอลำรถแห่เฉพาะในเดือนมกราคมนะคะถูกยกเลิกไปแล้วรวมกว่า สี่สิบ งานเสียรายได้นับแสนบาทค่ะไม่มีรายได้ทำให้ไม่มีเงินไปจ่ายค่างวดรถค่าที่กู้หนี้ยืมสินมาแต่งรถแห่คันหนึ่งไม่ใช่ถูกๆนะคะลงทุนกันไปไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า ล้านบาทผู้ประกอบการรถแห่บอกเพิ่มเติมนะคะว่าหากได้กลับมาให้เปิดการแสดงอีกครั้งสัญญาว่าจะทำภายใต้ความปลอดภัยของสาธารณสุขป้องกันโควิด สิบเก้า เช่นรถแห่จะแสดงอยู่กับที่โดยเจ้าภาพจะต้องจัดหาพื้นที่เอาไว้ให้จากนั้นค่ะก็จะให้มีการสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะเป็นต้นค่ะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะคะทางจังหวัดขอนำข้อเสนอของผู้ประกอบการไปพิจารณาก่อนว่าจะช่วยเหลือหรือว่าผ่อนปรนมาตรการใดๆได้บ้างขอเป็นกำลังใจให้สู้ๆกันเด้อค่ะ ภัยใกล้ตัวค่ะผู้เสียหายคนนี้นะคะออกมาเตือนภัยเขาบอกว่าเขาได้รับข้อความจากบุคคลหนึ่งอ้างว่าสามารถเพิ่มวงเงินในบัตรเครดิตได้สุดท้ายค่ะผู้เสียหายคนนี้นะคะถูกหักเงินในบัตรเครดิตไปเสียหายกว่า หนึ่งแสน บาทค่ะ ผู้เสียหายรายนี้ทนไม่ได้จริงๆค่ะกับพฤติกรรมของมิจฉาชีพรายหนึ่งที่ใช้ชื่อ Facebook ว่าตาพีท พี อี อี ที ทำทีทักข้อความหาผู้เสียหายชักชวนให้เพิ่มวงเงินในบัตรเครดิตหากสนใจนะคะให้กดเข้าไปที่ลิงก์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี บี ดอท ที เอช อินโฟ ออนไลน์ เพื่อเพิ่มวงเงินในบัตรเครดิตได้เป็นเหตุให้ผู้เสียหายนั้นสนใจค่ะประจวบกับตัวเองนั้นได้ประสบปัญหาธุรกิจด้านร้านอาหารที่ทำอยู่พอดีลูกค้าลดน้อยเพราะว่าโควิด สิบเก้า แต่เมื่อพอกดเข้าไปในลิงก์เว็บไซต์ค่ะได้มีระบบ ไลน์ เอส ซี บี Easy เด้งขึ้นมาบนหน้าจอโทรศัพท์แล้วก็ทักข้อความมาสนทนาอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารเพื่อสอบถามข้อมูลส่วนตัวอย่างเลขที่บัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์และก็วันเดือนปีเกิดที่สำคัญค่ะมีการขอเลข โอ ที พี ที่ยืนยันส่งผ่านโทรศัพท์อีกด้วยผู้เสียหายก็นึกว่าเป็นพนักงานจากธนาคารจริงๆนะคะจึงบอกข้อมูลไปทั้งหมดหลังจากนั้นไม่นานค่ะพบว่าเงินในบัญชีของตัวเองนั้นถูกมิจฉาชีพที่ปลอมตัวเป็นพนักงานธนาคารถอนไปกว่า หนึ่งแสน บาทค่ะ เรื่องนี้ค่ะธนาคารไทยพาณิชย์ออกมาชี้แจงแล้วก็เตือนภัยประชาชนนะคะอย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพที่ทักมาขอข้อมูลส่วนตัวในลักษณะเช่นนี้เพราะว่าธนาคารไม่มีโครงการทักข้อความหาลูกค้าเช่นนี้แน่นอนส่วนผู้เสียหายที่ถูกหลอกนะคะสามารถติดต่อธนาคารได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด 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 ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ปัญหาเรื่องราวต่างๆที่อยากได้รับการแก้ไขให้เราลงพื้นที่ช่วยเหลือคุณผู้ชมสามารถติดต่อมาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้าโมงถึง หกโมงเย็นหรือสามารถส่งข้อความมาได้ที่ช่องทางไลน์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอไม่ว่าที่ไหนมีทุกข์คิดหาสถานีร้องทุกข์เพราะว่าทุกปัญหานั้นล้วนมีทางออกเพียงแค่บอกกับเราค่ะ